การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยเบื้องพระยุคลบาท เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการศึกษาแก่ผู้เรียน นักเรียนในสถานศึกษาจำเป็นต้องได้รับการจัดการเรียนรู้ ให้สามารถประกอบอาชีพสุจริต ดำรงชีวิตอยู่อย่างพอเพียงได้ ซึ่งเด็กในวัยเรียน ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ควรจะได้รับการส่งเสริมด้านโภชนาการ ให้นักเรียนได้รับประทานอาหารที่มีคุณภาพ และเหมาะสมกับวัย ซึ่งจะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ดังนั้น อาหารจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่นักเรียนจะต้องได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ครบทั้ง 5 หมู่ สะอาดและปลอดภัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา101 นำโดยท่านดร.อดุลศักดิ์ บุญอเนก ได้ขับเคลื่อนนโยบายโครงการ อิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร บนพื้นฐานของความพอเพียง สู่สถานศึกษาทุกแห่งในสังกัด ดังนั้น โรงเรียนเชียงขวัญพิทยาคม โดยการนำของนายทิวา วรโยธา ผู้อำนวยการโรงเรียนเชียงขวัญพิทยาคม ได้นำนโยบายดังกล่าวสู่สถานศึกษา ด้วยกระบวนการแบบมีส่วนร่วม ทั้งผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียน และชุมชน ในการทำการเกษตรแบบผสมผสาน ผลิตอาหารปลอดภัย สามารถพึ่งพาตนเองได้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อันจะนำไปสู่การดำรงชีวิตอย่างสมดุลและยั่งยืนต่อไป โดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการดังนี้ 1. ให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะในการปลูกพืชผักสวนครัว การเลี้ยงสัตว์สำหรับเป็นอาหารในครัวเรือน 2. เพื่อให้ผู้บริหารสถานศึกษา ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ปลอดสารพิษ ครบทั้ง 5 หมู่ 3. เพื่อลดรายจ่ายภายในครอบครัว และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 4. เพื่อส่งเสริมให้ผู้บริหารสถานศึกษา ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน มีทักษะชีวิตที่ดี มีประสบการณ์การประกอบอาชีพทางการเกษตร ผลการดำเนินงานตามโครงการอิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง ประจำปีงบประมาณ 2567 ตามองค์ประกอบทั้ง 4 ด้านดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 ด้านนโยบาย โรงเรียนได้นำนโยบายดังกล่าวสู่สถานศึกษา โดยใช้รูปแบบ CHKP ในการดำเนินงานดังนี้ C. Coming น้อมนำนโยบาย H. Head ขยายผลสู่เพื่อนครู K. Knowledge เคียงคู่วิถีพอเพียง P. Progress เชียงขวัญพิษร่วมใจพัฒนา โดยมีการวางแผนการดำเนินงาน มีการจัดทำโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปี โดยการวิเคราะห์แนวทางการดำเนินงาน ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา101 เพื่อวางแผนด้านงบประมาณและทรัพยากร มีการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จที่ส่งผลต่อครู บุคลากร และนักเรียนอย่างชัดเจน องค์ประกอบที่ 2 ด้านการดำเนินงาน โรงเรียนมีการกำหนดผู้รับผิดชอบ จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีการประชุมเพื่อสร้างความเข้าใจแก่คณะครู บุคลากร นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครอง โดยดำเนินการประชาสัมพันธ์โครงการ อิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง ผ่านสื่อออนไลน์ และกิจกรรมหน้าเสาธง โดยผู้บริหารได้ส่งเสริมสนับสนุน ครู บุคลากร นักเรียน ในการขับเคลื่อนโครงการ และนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติ ผู้บริหารมีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ให้กำลังใจคณะครู บุคลากร และนักเรียน โดยครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ได้จัดกิจกรรมให้ความรู้ การทำเกษตรแบบผสมผสาน และศึกษาเรียนรู้แปลงสาธิตของโรงเรียน มีการจัดทำแปลงเกษตรผสมผสาน ทั้งในบริเวณโรงเรียนและบ้านพัก ครูที่ปรึกษามีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน ตามโครงการของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 3 ด้านการประเมินความสำเร็จ โรงเรียนมีการกำหนดแนวทาง และปฏิทินการประเมินผลการดำเนินงานที่ชัดเจน ครูและบุคลากรจำนวน 32 คน มีส่วนร่วมในการดำเนินโครงการ คิดเป็นร้อยละ 100 นักเรียนโรงเรียนเชียงขวัญพิทยาคมจำนวน 350 คน มีส่วนร่วมในการดำเนินโครงการ คิดเป็นร้อยละ 100 มีการประเมินผลการดำเนินงาน โดยคณะกรรมการทีมแกนนำ ผู้บริหาร นิเทศ กำกับ ติดตาม มีการประเมินความพึงพอใจของครู บุคลากร นักเรียน และผู้ปกครอง ต่อการจัดโครงการอิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง ประจำปีงบประมาณ 2567 ดังนี้ ครูและบุคลากร มีผลการประเมินความพึงพอใจ อยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ย 4.29 นักเรียนมีผลการประเมินความพึงพอใจ อยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ย 3.79 และผู้ปกครองมีผลการประเมินความพึงพอใจ อยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ย 3.86 ซึ่งคณะครู บุคลากร และนักเรียน มีผลการปฏิบัติงานทั้งในโรงเรียน และภายในครอบครัวอย่างเป็นรูปธรรม โดยคณะกรรมการนักเรียนได้ร่วมกันประชุมและมีการวางแผนการดำเนินงาน ร่วมกับคณะครู ในการจัดสรรพื้นที่ในโรงเรียนสำหรับการปลูกพืช และการเลี้ยงสัตว์ไว้บริโภค โดยมีการเลี้ยงหมู เลี้ยงปลาดุก และเลี้ยงปลาตะเพียน ซึ่งในทุกปีการศึกษา ในช่วงฤดูฝน พื้นที่บริเวณแปลงนาของโรงเรียนจะปลูกข้าวนาปี และเมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูหนาว หลังฤดูการเก็บเกี่ยว จะมีการปรับพื้นที่บริเวณแปลงนาข้าว เป็นแปลงปลูกผัก และจัดแบ่งพื้นที่สำหรับแปลงผักของผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และนักเรียน ซึ่งกิจวัตรประจำวันของคณะครู บุคลากร และนักเรียนทุกคน ในช่วงเช้าก่อนขึ้นชั้นเรียน และหลังเลิกเรียนในตอนเย็น ก็จะมาดูแลรดน้ำพรวนดิน ถอนวัชพืช ที่แปลงผักของตนเอง นอกจากนี้ยังนำความรู้ที่ได้รับจากโรงเรียน ไปปลูกผักที่บ้านของตนเอง เลี้ยงสัตว์ไว้บริโภค สามารถพึ่งพาตนเองได้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการดำรงชีวิตอย่างสมดุล และยั่งยืนต่อไป องค์ประกอบที่ 4 ด้านการพัฒนาต่อยอด โรงเรียนมีรูปแบบวิธีการปฏิบัติที่ดี มีการเผยแพร่วิธีการปฏิบัติการ โครงการอิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง สู่ชุมชนและท้องถิ่น โดยมีการพัฒนาพื้นที่สำหรับจัดทำแปลงสาธิตการเกษตรแบบผสมผสาน เพื่อให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งประชาชนในพื้นที่ และบริเวณใกล้เคียง ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ และแหล่งศึกษาดูงาน มีการเผยแพร่ผลงานผ่านทางสื่อออนไลน์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน มีการผลิตเพื่อการบริโภคในครัวเรือน และหากผลผลิตมีมากพอ ก็สามารถแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านใกล้เคียง และสามารถนำผลผลิตไปแปรรูปผลิตภัณฑ์ เพื่อเพิ่มมูลค่าของอาหาร ให้สามารถเก็บไว้รับประทานได้นานมากยิ่งขึ้น เช่น การทำผักดอง ปลาแห้ง ปลาส้ม ไข่เค็ม เป็นต้น สามารถจำหน่ายเป็นรายได้เสริม ที่ตลาดนัดของโรงเรียน ตลาดนัดออนไลน์เชียงขวัญพิษ รวมทั้งตลาดนัดในชุมชน จากการดำเนินงานตามโครงการดังกล่าว โรงเรียนเชียงขวัญพิทยาคม ได้น้อมนำนโยบายสู่การปฏิบัติจริง ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ตระหนักและเห็นคุณค่า ในการทำการเกษตรอินทรีย์ บนวิถีของความพอเพียง อันเป็นรากฐานที่แข็งแกร่ง มั่นคง เพื่อพัฒนาโรงเรียน และสร้างสรรค์เยาวชน ให้เป็นคนดีมีคุณภาพ เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติสืบต่อไป
อิ่มท้อง สมอง ใส ใส่ใจ วิถีพอเพียง เฮ้